สวัสดีค่ะ พี่น้องขา พบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนะคะ พี่น้องคะ ฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ วันที่ 11 เมษายน 2566 เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนคำนวณนะคะ คำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะพี่น้องคะ วันที่ 10 นะคะพี่น้อง หุ้นปิดนะคะ เรามาดูวันที่ 11 เลยแล้วกัน ใจก็ไม่รู้ว่าวันที่ 11 ปิดหรือเปล่านะคะพี่น้อง เด่นรอบเช้านะคะ อยู่ที่ 8 และ 7 นะคะ วันที่ 11 นะคะ 8 นะคะ 80 89 84 81 83 82 นะคะ 7 ค่ะพี่น้อง 78 70 79 72 74 73 นะคะ เด่นรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 0 และ 9 นะคะ 0 ค่ะพี่น้องคะ 01 08 07 09 06 02 นะคะ 9 ค่ะพี่น้องคะ 97 92 98 94 93 91 ค่ะ มักบ่พี่น้องคะ มักกะตามได้เลยเนาะค่ะเนาะ เรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะ วันนี้คลิปจะสั้นนะคะพี่น้องคะ วันนี้สำหรับฮั่งนะคะ คู่ตัวเด่น 8 7 0 9 นะคะ สำหรับคู่ตัวเด่นก็สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายเลยนะคะพี่น้อง เพราะว่าคู่คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ 8 ค่ะ 80 89 นะคะ 7 ค่ะ 78 70 79 0 ด้านล่างนะคะ 08 07 09 นะคะ 9 ก็ 97 แล้วก็ 98 นะคะพี่น้องคะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ชอบก็ตามได้เลยนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านไม่เป็นไรนะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลข 3 และเลข 8 เบิ้ลประจำวันนั้น 33 นะคะพี่น้องคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคหมานๆ ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ